สวัสดีทุกท่าน เอ้า ก็มาต่อกันหลังจากที่โครงเสร็จแล้วเนาะท่าน ทีนี้เหลือในส่วนของปีกนะ ใส่เชิงชายเนาะ นะครับ ก็จะมีเชิงชายด้วยนะ ห้องน้ำหลังนี้ มีปีกเอาไว้ใส่สำหรับเชิงชายนะครับ เชิงชายก็เหมือนตัวบ้านที่เราทำนะทุกท่าน เชิงชายทั่วไป ถ้าไม่มีเชิงชายได้ไหม ก็ได้เหมือนกันทุกท่านนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะใส่เชิงชายกันนะครับ เอ่อ เชิงชายเนี่ยก็จะสวยงามแล้วก็กันฝนสาดหรือกันละอองฝนเข้ามานะครับ เออ ด้านหน้าไม่ต้องใส่ เพราะด้านหน้าเราจะยิงเชิงชายใส่ตรงนี้เลยนะครับ เชิงชายเนี่ยใส่ตรงข้างหน้านี่เลยนะครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยมันมีแค่ตัวเหล็กสำหรับมุงหลังคาเฉยๆนะครับ ก่อนที่เราจะยิงเชิงชายเราก็วัดเหล็กก่อน เอาขนาดให้มันพอดีกับเหล็กที่เราจะเชื่อมใส่นะท่าน อย่าเอายาวเกินนะ เอาพอดีนะพี่น้องเอ้ย โอเค วัดฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนั้น ทีนี้เราจะติดตั้งเชิงชาย นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี ดู นะครับ ถ้าจะติดตั้งเชิงชายยังไงต้อง แบบไม่ไม่ต้องมีคนช่วยจับนะ เอฟ ซี ดูนะปกติเนี่ยเชิงชายเนี่ย จับคนเดียวไม่ได้เลยทุกท่าน ไม่มีคนจับช่วยเนี่ยไม่ได้เลยเชิงชายนี่ เพราะมันมันมันจะเชื่อมไม่ได้ นี่เพราะฉะนั้นนี่ เชิงชายนี่ต้องต้องมีคนช่วยจับ มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกท่าน อันนี้คือวิธีการ นะครับ เชื่อม เชิงชายโดยที่ไม่ต้องมีคนช่วยจับ นี่คือการอุปกรณ์ที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมานี่แหละ แบบนี้เนี่ยจะช่วยลด แรงงาน แล้วท่าน ช่วยลดแรงงานได้ ไม่ต้องมีแรงงานเยอะก็ทำได้ ปึ๊บนี่ยังไง เออทีนี้ พอเราได้แบบนี้มันยังไม่ได้แนบใช่ไหมล่ะเราก็ เราเราไปฝากตรงโน้นไว้แล้วเราก็จับฝั่งนี้ได้ นี่ ทีนี้เราก็หมุนตัวนี้ออก หมุนออกนะท่าน หมุนออกแล้วก็เอามาแนบ อืมเอามาแนบแล้วก็หมุนเข้า นี่หมุนเข้าให้มันเอาให้มันพอดี อืม มันยังไม่พอดีเราก็จัดให้มันโอเคหน่อย พอดีหรือยัง อืม อ่ะโอเคฝั่งนี้ได้แล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราจริงๆเราไม่ต้องจัดก็ได้เราจับเอาก็ได้นี่ตรงนี้นะเราเอามือเราจับแล้วก็เชื่อมได้เลย นะครับ พอเราล็อกฝั่งนั้นให้มันได้อยู่ตัวแล้ว โอเค ทีนี้เราก็เชื่อมได้เลยฝั่งนี้เราก็เอามือเราจับเอา นะครับจับยกขึ้นมาแบบนี้เอานะครับพอฝั่งโน้นผมล็อกไว้แล้ว นะครับมันจะง่ายเลย จะหาผ้ามาเช็ดมือกันมือเปียกเกิน นะทีนี้ทุกท่านเราก็จะมาเชื่อม เชิงชายนะครับ ไว้สำหรับยิงเชิงชาย พรุ่งนี้ทุกท่าน อันนี้คือเป็นมือช่วยจับอย่างดีเลยนะทุกท่าน นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ นี่ เป็นที่ช่วยจับดีมากเลยดูโน่นเห็นไหม มันช่วยผมจับได้แบบ คือเหล็กใหญ่อะได้อะเหล็กกองสามกองสี่ ได้สบายนะ โดยที่เราไม่ต้องเชื่อมเหล็กฝากเอาไว้เหมือนที่ผมเคยทำอะนะ ปกติผมจะเชื่อมแต๊กเอา แต๊กเพื่อให้มันอยู่นิดนึงก่อน เราไม่ต้องแต๊กให้งานมันเสีย เราเอาแบบนี้เลย นะ นะทีนี้จะเชื่อมเหล็ก อ่าเราก็ทำได้สะดวกเลยทีนี้ นี่ อืม นี่ทุกท่าน พอเราได้แบบนี้เราก็เอาตัวช่วยจับเนี่ยออก นะฮะเอาออก นะมันก็อยู่ตัวแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ต้องมีตัวช่วยจับแล้วพอเราเชื่อมแล้ว ทีนี้เราก็เชื่อมงานได้สบายเลย เออ เราเชื่อมให้มันเยอะๆหน่อย เผื่อมันหลุด โอเคทีนี้เราก็ไล่เชื่อมได้เลย นะไม่ต้องมีคนช่วยจับ พี่น้องเอ้ย ปกติงานตรงนี้นี่ต้องมีนะ ถ้าไม่มีคือต้องมัดเอา หาเชือกมามัดเอาแต่นี้เราไม่ต้องละ เราไม่ต้องหาเชือกหาอะไรเลย อืม ตรงนี้หน่อยนึง อืม พอมาถึงตรงนี้เราก็ไม่ต้องจับอะไรเลย เชื่อมเลยทุกท่าน พอมันล็อกให้แล้ว ทำให้ชิ้นงานแนบสนิทด้วย อืม อืม จบ อืม ทีนี้เราก็ย้ายไปทำฝั่งนี้ นี่เห็นไหมทุกท่าน หมุนออกได้เลย นี่มาทำฝั่งนี้ต่อ อืม อืม ท่านโครงห้องน้ำโอ้อลังการนะนี่ใหญ่เลยนะนี่ โครงห้องน้ำ ปานเฮือนน้อยหลังนึงคนได้พี่น้องเอ้ย